กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของทางข่าวบอสบิ๊กแล้วก็ทางแม่นกนั่นเองพี่น้อง ล่าสุดเนาะพี่น้อง ทางแม่นกโตเกียวมิวสิกเนาะ คุณแม่ของทางบอสบิ๊ก เพิ่นกะได้โพสต์ข้อความบางข้อความไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าผู้ใดได้ลูกข้อยเป็นแฟน วาสนาหลายเด้อ ว่าซั่นว่า เข้ามาดีๆ อย่าปลอม จบค่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นทาง FC ก็เข้ามาเม้นสนั่นถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง บอกว่าสิเป็นไผน้อที่สิมีวาสนาได้บอสบิ๊ก ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายท่านถึงกับเดากันไปต่างๆ นานาพี่น้องว่าสิเป็นลูกสาวนายอำเภอดีกรีจบนอกบ่น้อ ว่าซั่นว่า สมศักดิ์ศรีที่สุดเท่านั้น ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะเป็นคนที่คิดหรือเปล่า คนนั้นเหมาะสมกันมาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าวาสนาผู้ใดน้อบอสสิได้มีเพื่อนคู่คิดคอยซัพพอร์ตบอส ว่าซั่นว่า จะได้มีคนดูแลแม่นก ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทางอันแม่นกนี่ก็คือแบบว่าปล่อยไปซะ ว่าซั่นว่า ให้ทางบอสบิ๊กเขาตัดสินใจเอง ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าให้แม่นกไปดูลูกต่างชาติได้แล้ว ว่าซั่นว่า บอสบิ๊กโตแล้ว ดูแลเจ้าของได้ บอสบิ๊กจะได้อิสระ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า แม่ก็เล่นตั้งการ์ดป้องไว้ขนาดนี้ ว่าซั่นว่า ก็ลองให้เขาเข้ามาก่อน มองดูก่อน ดีไม่ดีผู้ใหญ่บ้านแกคงสแกนได้มั้ง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่าอันเหมือนผู้ใหญ่บ้านรู้ทัน แยกบ้านแม่กับบ้านเมียอยู่คนละหม่อง ว่าซั่นว่า บอกว่าอันผู้ใหญ่บ้านรู้ทันแม่แล้วล่ะ ว่าซั่นว่า คือแยกบ้านทางแม่แล้วก็แยกบ้านทางเมียให้อยู่คนละหม่องเรียบร้อย ประมาณนี้พี่น้อง แล้วในส่วนของบางคอมเมนต์ก็บอกว่าบ่อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้าวมี อยากให้โสดไปยาวๆโลด ว่าซั่นว่า อายุยังน้อย ดูกันไปยาวๆ ว่าซั่นว่า อย่าเพิ่งฟ้าว ประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบอสบิ๊กบ่อยากมี บ่อยากฟ้าวมีไผดอก ว่าซั่นว่า โฟกัสแต่งาน โฟกัสแต่ลูกเท่านั้น ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็สิมีในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากให้ทางบอสบิ๊กฟ้าวมี บอกว่าเดี๋ยวมันสิเป็นคือในอดีตประมาณนี้พี่น้อง FC หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงบอสบิ๊กนั่นเองพี่น้อง บอกว่ากลัวคนที่เข้ามาจะปลอมประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าสิเข้ามาหลอกบอสบิ๊กบ่ประมาณนี้ เพราะว่าทางบอสบิ๊กก็คือเป็นในส่วนของอายุน้อยร้อยล้าน ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้เป็นในส่วนของ FC เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง บางคนก็อยากให้จีบทางเบส คำสิงห์ว่าพี่น้องเนาะ ที่คอมเมนต์ไว้เนาะพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอยากให้เป็นคนที่มีความรู้ทางกฎหมายมากกว่าว่าซั่นว่า สิได้ซอยบอสบิ๊กคอยตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าอยากให้เป็นลูกนายอำเภอดีกรีจบนอกว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้เป็นน้องคนที่ร้องเพลงเพราะๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอา บาดนี้พี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า